สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาซ่อมหินเจียแท่นแบบนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะเนาะหินเจียแบบนี้หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ แต่ถ้า ใช้เฉพาะงานค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเรียกหินเจียเหมือนกันนะคะ เอาไว้เจียเหมือนกัน ถอดซ่อมเลยค่ะ ถอดใบออกก่อนนะคะ นี่คือภายในนะคะ
นี่นะครับน่าจะหลวม ตัวนี้หลวมเยอะ
ตรงนี้ต้องไม่หลวมใช่ไหมคะ
ไม่หลวมครับ
ช่างทองบอกว่าตรงนี้ค่ะ มันต้องไม่หลวมนะคะ ต้องขยับไม่ได้นะคะ แต่ว่าลูก ช่างทองขยับดูเมื่อกี้มันขยับค่อนข้างเยอะนะคะ
นี้เราจะถอดข้างล่างนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะถอดข้างล่างค่ะ ตอนนี้เรากลับท้องเขาขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นมอเตอร์ของ หินเจียตัวนี้เลยจ้า เปิดฝาครอบออกมาก็จะเจอมอเตอร์เลยนะคะ ขันน็อต3ตัวจ้า ก็จะมี capacitor แล้วก็มีตัวมอเตอร์นะคะ
ลักษณะเหมือนมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวช่างทองจะต้องถอดมอเตอร์ออกมาดูนะคะ หินเจียแท่นแบบนี้เป็นเฉพาะงานนะคะเนาะ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เราก็จะมาถอดให้ดูมาดูวิธีรื้อนะคะ แล้วก็ซ่อมไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ใช่ครับ
ตอนนี้ช่างทองกำลังถอดมอเตอร์นะคะ ถอดน็อตสองฝั่งค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเฟือง
แล้วก็มีเฟืองนะคะ
ดูแล้ว
เฟืองอยู่ในสภาพเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเราจะมาเช็คมอเตอร์กันนะครับว่ามัน ปกติไหม
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวเรามาเช็คมอเตอร์กันค่ะ
มอเตอร์ปกติเราก็จะซ่อมเฉพาะลูกปืนนะ
ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะคะ ช่างทองกำลังวัด โอห์มอยู่นะคะเอาโอห์มมาวัด กินที่เท่าไหร่คะ
มอเตอร์ปกตินะครับ
เช็คแล้วมอเตอร์ปกติค่ะ แต่เวลาใช้งานมันใช้งานไม่ได้นะคะ ลูกค้าบอกว่าเจียงานไม่ได้
แล้วก็จะถอด
มอเตอร์หมุนอยู่นะคะ
ชุดเฟืองนี้ซ่อมนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูชุดเฟืองตัวนี้กันค่ะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ถอดน็อต4ตัวออกมาดูกันค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ซ่อมไปพร้อมๆช่างทองเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราต้องถอดมอเตอร์ออกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะถอดชุดเฟืองข้างล่างอีกตรงนี้ค่ะ ชุดเฟืองเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนถอดชุดเฟืองนะคะ ตอนนี้กำลัง ถอดคาปาแล้วก็ถอดมอเตอร์ออกก่อนนะคะ นี่จ้า ตอนนี้ช่างทองกำลังถอดชุดเฟืองนะคะ ถอดแหวนล็อกลูกปืนจ้า แล้วก็น็อต4ตัว ซึ่งช่างทองได้คลายออกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปจ้า
เราแล้ว เราก็จะจับ
แล้วก็ค่อยๆยกชุดเฟืองออกเลยนะคะ
มันจะออกนะ
มันน่าจะติดสนิมนะคะ ไหม คลิปนี้นี่ช่างทองถอดไปพร้อมๆกับถ่ายคลิปเลยนะคะ ช่างทองไม่ได้ เซตงานไว้ก่อนนะ เราก็จะมาดูความยากง่ายของงานเลยจ้า เคาะค่ะ เหมือนให้เขาขยับนะคะ
รู้สึกว่า จะไม่มีตัวไหนขยับ อันนี้ก็ไม่อยากออก จริงๆมันน่าจะออกข้างบนนะครับตรงนี้นะ
ต้องกระเทาะให้มันออกข้างบนค่ะ มันน่าจะเป็นแกน
นี่นะครับ
ออกแล้ว
วิธีเอาออกก็ประมาณนี้ นี่ ส่วนหนึ่งแล้ว
ออกแล้ว แล้วก็ดึงออกอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
อีกชิ้นหนึ่ง ส่วนมันหลวมตัวไหนเราก็ดูนะครับนี่นะครับ
ลูกปืนค่ะ
ลูกปืน
น่าจะเป็นเบ้าลูกปืนนะคะ
น่าจะทั้งเบ้าทั้งลูกปืนนะลูกปืนก็หมดสภาพเบ้าก็หลวม
ลูกปืนก็หมดสภาพ แล้วก็เบ้าก็หลวม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีแก้ปัญหากันนะคะ ซึ่งถ้าใครมี หินเจียลักษณะแบบนี้ก็สามารถทำตามช่างทองได้เลยนะคะ ซึ่งน่าจะหาร้านซ่อมยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
นี่นะครับถอดออกมานะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนเป็นติดกันนะ
เหมือนเป็นติดกันเหมือนเป็นแผ่นเหล็กเดียวกันเนาะ
ตัวนี้ ดูแล้วเหมือนมันติดกัน เพราะว่าการรับอะไรพวกนี้มัน center ศูนย์อะไรมันต้องดีนะเขาเลยน่าจะทำมาให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน
การรับพวกนี้ศูนย์มันต้องดีนะคะ เขาน่าจะผลิตออกมาให้มันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆทุ่นหรือแกนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะ ไม่น่ามีปัญหาจะเป็นปัญหาอยู่ที่เบ้าลูกปืนแล้วก็ลูกปืนเนาะ
ลูกปืนไม่หมุนนะครับเนี่ยนะ
ลูกปืนไม่หมุนเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม
ฝืดมากเลยนะครับ
ถือว่าใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็มาแก้ปัญหาเบ้าลูกปืนกันค่ะ
เดี๋ยว จริงจับไว้อย่างเงี้ยมัน คงจะคล่องนะ
มันต้องหมุนนะคะ
แต่มันไม่คล่องนะ
ซึ่งมอเตอร์เขาไม่มีปัญหา แต่พอเราเอาไปเจียงานทำงานลูกค้าบอกว่ามันทำงานไม่ได้ มันเจียไม่ได้ค่ะ นี่แหละคือสาเหตุนะคะ เนาะ
ตัวนี้เราจะไม่ต้อง
เดี๋ยวเราก็ ทำความสะอาดก่อนจ้า
ใช้ทินเนอร์ นะทำความสะอาด
ช่างทองจะต้องเอาทินเนอร์นะคะทำความสะอาดเนาะ วันนี้เราต้องซ่อม ตัวหินเจียนี้กันกลางคืนเลยนะคะขอโทษถ้าแสงมันจะวูบวับวูบวับเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าลูกค้าจะมาเอาแต่เช้าเลยค่ะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้ร้านเมียช่างได้บริการนะคะเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่เมียช่างพูดเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าที่ร้านนะคะเนาะไปเปิดเจอช่องเมียช่างนะคะแล้วก็ถามว่าเราทำช่องใช่ไหมเราก็บอกว่าเราทำ นะคะก็เลย ถือโอกาสขอบคุณลูกค้าไปด้วยเลย นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยอัดจาระบีเข้าไปใหม่นะคะตอนนี้เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ
ดูเบอร์นะเบอร์อะไร
นี่เราเช็ดดูเบอร์นะคะ
ดูน่าจะประมาณ6202นะ ถ้ากะไว้จะ
ค่ะ
น่าจะประมาณนั้น202น่าจะใช่นะครับ อันนี้ลูกปืน เก่า202
6202นะคะเบอร์ลูกปืนนะเนี่ยค่ะซื้อเปลี่ยนการที่เราไปซื้อลูกปืนเราก็ต้องเอาลูกปืนเก่าไปด้วยนะคะหรือไม่เราก็เช็ดทำความสะอาดแบบนี้แล้วก็ดูเบอร์เพื่อจะไปซื้อลูกปืนใหม่นะคะ เดี๋ยวรอช่างทองหยิบลูกปืนแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนลูกปืนใหม่มาเลยเราได้ลูกปืนมาแล้วนะคะลูกปืนใหม่อันนี้ลูกปืนเก่าค่ะนี่ลูกปืนใหม่นะคะ
นี่จ้า ก็จะลองวางดูนะ
เดี๋ยวเราจะลองวางดูก่อนนะคะ
แท่น ก็ได้อยู่นะครับ
เอามือออกหน่อยค่ะ <laughs> นี่ค่ะเนาะได้โอเคเป๊ะเลย
เพราะว่าผมได้ทำการปรับไอ้ลูกยางดันขอบลูกปืนเนี่ยนะใหม่นะ ตัวเนี้ยครับ ได้จิ้มออกนะจิ้มออกแล้วก็ดันใหม่นะเนี่ย
อ๋อช่างทองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
วิธี จิ้มออก จิ้มตัวนี้ออกนะ มันจะเป็นยางกลมๆเหมือน เม็ดข้าวสารนะครับ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ทางเดิมมันแบนแล้วนะ
ช้าๆนะ
เนี่ยนะครับนะ
อ๋อ
ทางเดิมมันจะแบนแล้วนะ เห็นไหม
เดี๋ยวนะคะ
มันจะไม่กลมแล้ว
โอเค นี่ค่ะเห็นไหมคะ
นี่นะเราก็กลับเอาทาง ที่มันกลมนะ มันจะมีแบนมีกลม
นี่ค่ะนี่ค่ะสังเกตเอา เห็นไหมคะ
ก็ อาจจะมองยากนิดนึง
อาจจะมองยากนิดนึงนะคะเห็นไหมมันจะมีเห็นแล้วเห็นแล้วเอา นี่คืออุปสรรคเราจะไม่ตัดนะคะ
เอาออกมาไม่ได้ ต้องจระบี
แล้วหล่นตรงไหนไม่หล่นไหนไหน
ถ้าหล่นเงี้ยก็จะมือจิ้มจระบีนะครับจิ้มเอาไม่ต้องหยิบนะ
โอเคเอาไว้อย่างนั้นแหละค่ะเอาค่ะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะโฟกัส ดูนะคะเดี๋ยวนะคะนี่ค่ะ คือมันสึกนะคะลูกยางที่ดันลูกปืนเห็นไหมคะว่ามันแบนนะนี่อยู่เฉยๆกันค่ะเนี่ยเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วค่ะว่ามันแบนนะคะเราก็ดันเอาตรงที่มันกลมนะคะมาเสียบแทนนะคะเดี๋ยวช่างทองจะเสียบเข้าไปให้ดูนะคะ
มันแบนนะ
ซึ่งช่างทองได้เสียบแล้วครั้งหนึ่งแล้วช่างทองก็บอกว่ามือบังนะถ้าถ่ายไม่แน่ใจจะเห็นไหมแต่เมียช่างอยากถ่ายเนาะก็เลยขอให้ ทำให้ดูใหม่นะคะ
อย่างเงี้ยนะครับ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
มาดันแล้วมันจะนูนออกมานะ
เนาะแล้วมันจะนูนออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ลูกปืนใหม่เข้าไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ช่างทองทำยังไงไม่ให้มัน อยากให้รู้ว่าเรามันจะไม่ขยับเหมือนตอนแรก นะคะ พอเรา ที่เราดูกันตอนแรกอะค่ะที่เราถอดออกมาตอนเป็นลูกปืนเก่าอยู่อะมันขยับนะคะ ตรงเนี้ยมันต้องไม่ขยับนะคะตัวจานรอง ใบอะมันต้องไม่ขยับนะคะตัวแกนเนี่ยเห็นไหมคะ
สามารถขยับได้ไหม
เนาะมันจะต้องไม่ขยับขยับได้เล็กน้อยมากๆคือถ้าจะให้ชัวร์ต้องไม่ขยับนะคะ เนาะเนี่ยค่ะเห็นไหม ตอนนี้มือข้างล่างช่างทองก็กำลังหมุนแล้วก็ขยับแกนอยู่นะคะแต่มันไม่ขยับแล้วค่ะมันอาจจะมีดิ้นนิดเดียวเห็นไหมคะถ้าสังเกตจะเห็นว่ามันจะมีดิ้นเหมือนกันค่ะนิดเดียว
มันก็มีนะ
นะคะแต่ถือว่าโอเคค่ะ
แล้วก็ทำยา
เราก็ประกอบเลยจ้านะคะนี่ค่ะวันนี้เราก็ สำเร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะดูตอนประกอบด้วยเลยเนาะ
แล้วก็ลูกปืน
ลูกปืนมี2ตัวนะคะตัวที่เราใส่ไปเบอร์
202 กับ 62
26201นะคะ
6202
อ๋อตัวแรกเป็น6202นะคะแล้วก็ตัวที่กำลังจะใส่อยู่นี่6201นะคะ ห่างกันเบอร์หนึ่งเนาะ นี่ค่ะตัวนี้จะอยู่กับแผ่นเฟืองเลยเนาะอยู่กับฝาครอบเฟืองเลยนะคะก็จะมีลูกปืน เราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วเราใส่ลูกปืน
ตัวนี้ก็มียางดันเหมือนกันนะ
นี่ตัวนี้ก็มีค่ะช่างทองชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
ยางดันขอบลูกปืน เนี่ยครับสีขาวๆผมก็ได้กลับแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหมคะอย่างที่ดู แต่ตัวนี้ไม่ต้อง อ๋อตัวนี้ก็กลับแล้ว
กลับด้วยกันจะได้ช่วยกัน
ทำลักษณะเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้ยังแน่นอยู่นะคะ ใช่ไหมช่างทองตั้งแต่แรกเนาะ
แน่นครับตัวนี้
แน่นเลยค่ะแต่ว่าถ้าเรากลับก็ดีค่ะเนี่ยค่ะเป็นวิธีเทคนิคที่ บางชะที่ อกแต่ว่าเทคนิคแบบเนี้ย ซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบช่างทองก็เอามาบอกนะว่าวิธีกลับกับ ของยางรองลูกปืนนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนยางใหม่ค่ะเราสลับด้าน เอา ตอนนี้เราจะทำการ ตีลูกปืนเข้าไปนะคะ ช่างทองได้ลองข้างล่างไว้ด้วย ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆเลยค่ะเมียช่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงๆค่ะเพราะว่าร้านเปิดอยู่ริมถนนจะมีเสียงรถวิ่ง รบกวนตลอดเลยค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยจริงๆอ่ะขออภัยในการรับชมนะคะ
เราก็ได้แล้วนะ เราก็ทำการยึดน็อต4ตัวก่อนเลย น็อตยาวมาก
น็อตยาวมากเลยเดี๋ยวรอให้ช่างทองใส่น็อตนะคะ นี่ค่ะขันน็อต4ตัวครบแล้วเราก็จะอัดจระบีเข้าไปนะคะ
เราก็จะ
แล้วเราก็จะประกอบ
สวมเลย
มอเตอร์เข้าไปเลยจ้า
ลงพอดีเลย เหมือนของมันเลย
ค่ะเราก็จะประกอบลองกันเลยจ้าแต่ว่าตอนนี้ต้องขันน็อตเข้าไปอีกก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอน ขันน็อตเสร็จแล้วคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะเราก็ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะทุกคนก็ติดตั้งขาปลาให้เรียบร้อยนะคะ
จ้า
ค่ะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองก่อนนะคะแล้วค่อยประกอบใบเข้าไปเนาะ ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วหรือเราจะประกอบเลยคะ
ลองให้ดูก่อนก็ได้ครับ
เห็นไหมคะ ไม่สายแล้วนะคะตอนแรกเลยที่เราลองมันจะสายอยู่นิดนึงนะคะแค่นิดนึงเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้แล้วนะคะ เนาะ ซึ่งหินเจียแบบนี้หาดูยากเหมือนกันนะคะเพราะว่า เฉพาะงานเนาะ นี่คือวิธีการใส่นะคะ นี่คือใบจ้ะ สำเร็จแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวลองก่อน สำเร็จแล้วนะคะ ใช้งานได้แล้วก็ส่งมอบลูกค้าได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เช้า ให้ลูกค้ามารับได้เลยจ้าเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ